สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Video Blog ของ ที ที เอ Sound and Consultant นะครับ ผมโตติงต๊องเป็นคนทำนะครับ ใน Video Blog ตอนที่ สี่สิบ นี้นะครับ เราก็จะกลับมาพูดถึงเรื่องของ feedback อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าหลาย ๆ ท่านที่ได้มีโอกาสได้ดู Video Blog ที่ผมคุยถึงเรื่องปัจจัยการเกิด ลักษณะการเกิดรูปแบบการเกิด feedback หรือไมค์หอนแล้วเนี่ย แล้วทำไมโตติงต๊องแม่งยังไม่พูดเกี่ยวกับการป้องกันหรือวิธีการป้องกันหรือวิธีการแก้ไขไมค์หอนล่ะ เออ ถูกไหมนะครับ สาเหตุมันคืออย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราไปคุยเอาเรื่องของไมค์หอนเนี่ยไปคุยกันในหมู่ของ System Integrator ไปคุยกันในหมู่ของ Sound Technician Sound Engineer หลายๆคนยังมี mindset อยู่นะครับว่า ไมโครโฟน Condenser เนี่ยคือปัจจัยที่ทำให้ระบบมันหอนง่ายขึ้นนะครับ นั่นแหละคือสาเหตุว่าทำไมผมถึงจะต้องทำ episode ที่เกี่ยวกับไมโครโฟนมาเปรียบเทียบ เพื่อให้เข้าใจได้อย่างถ่องแท้ก่อน ก่อนที่เราจะมาตบท้ายในเรื่องของการป้องกันการเกิดไมค์หอนในตอนสุดท้ายนี้เองนะครับ คุณไปเช่าระบบเสียงหรือว่าผมไปติดตั้งระบบเสียงที่สถานที่แห่งไหนนะครับ ถึงแม้ว่าในงานก่อนหน้าผมใช้ลำโพงรุ่นเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน ติดตั้งใกล้เคียงกันหรือเหมือนกัน ใช้ไมโครโฟนยี่ห้อเดียวกัน รุ่นเดียวกัน ได้ความดังที่พอเหมาะพอเจาะทุกคน happy มันไม่ได้แปลว่าสถานที่ใหม่ที่ผมไปทำงาน หรือสถานที่ใหม่ที่ลูกค้าจะเช่าเครื่องเสียงไปลง จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ มันต้องมีการทดสอบสมรรถภาพ ทดสอบสมรรถนะ ทดสอบประสิทธิภาพของระบบองค์รวมทั้งหมดก่อนนะครับ โดยการ sound check ครับ run through ครับ แล้วก็ระหว่างติดตั้งก็คือการการเช็คทางเทคนิคของ technician นะครับสามส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ และการทดสอบมันต้อง drive ไปจนถึงขีดสุดเพื่อที่จะได้รู้ว่าเสียงที่ดังออกมาก่อนที่มันจะหอน อย่างที่หนึ่งนะครับ มันมีความดังพอหรือเปล่า อย่างที่สองครอบคลุมทั่วบริเวณหรือเปล่านะครับ อย่างที่สามฟังรู้เรื่องไหมสามอย่างนี้ครับคือเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ก่อนที่เราจะคิดว่าเราจะป้องกันการหอนยังไง สาม อันนี้เป็นคำตอบที่เราต้องหาให้ได้ในขณะที่เรากำลัง sound check กำลัง run through หรือกำลังเช็คระบบ ส่วนในในส่วนตัวของผมนะครับ ก่อนการที่เราจะจัดการกับปัญหา feedback เนี่ย มันจะแบ่งไปได้เป็น สอง ประเภทครับ คือการป้องกันกับการแก้ไขนะครับ ป้องกันกับแก้ไขต่างกันนะครับ การป้องกันเนี่ยจะเกิดขึ้นในเวลาที่เรากำลัง set up run through หรือว่า sound check นะครับ ส่วนการแก้ไขนะครับ การแก้ไขจะเกิดขึ้นในช่วงที่เรากำลังเริ่มงานไปแล้ว แล้วเป็นการแก้ไขที่เฉพาะหน้า สุดๆ แต่เนื่องจากว่าปัญหานะครับ การแก้ปัญหาเนี่ยมันมีวิธีทำได้น้อยกว่านะครับ ผมก็จะเอามาพูดก่อนการป้องกันก็แล้วกันนะครับ วิธีการแก้ปัญหาการเกิด feedback แบบเฉพาะหน้าแบบที่หนึ่งเลยนะครับ คือการแตะ อี คิว ครับ หอนปุ๊บ Sound Engineer จะเอื้อมมือไปที่ knob อี คิว ทันที อี คิว มีทั้ง parametric และกราฟิกนะครับ ทีนี้คือความถี่มีผลโดยตรงกับการหอน หรือพูดง่ายๆคือว่าการหอนเนี่ยมันหอนเป็นความถี่ อย่างที่ผมได้เคยทำให้ดู บางทีมันจะหอนในความถี่ต่ำก็ฮือบางทีหอนในความถี่สูงก็ ฟีดอะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย sound engineer ก็จะต้องหาจุดที่ มันหอนแล้วก็ตัดความถี่นั้นทิ้งนะครับ เพื่อที่จะคงความดังโดยรวมของระบบไว้ได้ แต่ข้อเสียของการปรับ อี คิว นะครับ ไม่ว่าจะเป็น parametric หรือกราฟิกเนี่ย ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันหอนแล้วคุณตัดความถี่ลง เนื้อเสียงหรือคุณภาพเสียงจะเสียไป นะครับ มันก็จะเหมือนกับอย่างนี้ครับ สมมุติว่า มันหอนที่ความถี่สูงใช่ไหมฮะ สมมุติหอนแหลมนะครับ ผมเอาแหลมลงครับ พอเอาแหลมลงแน่นอนครับว่าปัญหาของการหอนเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับ แต่ว่าเสียงของผมคงจะทู่ลง แล้วก็คุณภาพเสียงก็ drop ลงนั่นเอง นะครับ อย่างที่สองเลยนะครับที่ทำให้อาจจะทำให้เราบาดเจ็บเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือปิดไมโครโฟนที่ไม่ใช้ครับ หลายๆครั้งนะครับลูกค้าก็จะชอบบอกกับบรรดาซัพพลายเออร์หรือ provider ว่าเฮ้ยไมโครโฟนเปิดทิ้งไว้เลย เปิดทิ้งไว้เลยเนี่ยเวลาใช้จะได้ไม่ต้องมานั่งบอกให้ซาวมานั่งกดเปิดปิดนี่แหละคือปัญหาครับ มันกฎของฟิสิกส์นะครับมันมีง่ายๆนั่นก็คือว่าเมื่อไหร่ที่ไมโครโฟนมันเปิดเยอะนะครับเมื่อนั้น gain before feedback โดยรวมของระบบเนี่ยมันก็จะต่ำลงหรือพูดง่ายๆคือมันก็หอนง่ายขึ้นเพราะเหมือนกับคุณมีหูหลายหู ฟังเสียงที่ย้อนจากลำโพงเข้ามาช่วยๆกันจับมาช่วยๆกันวนมา มันก็หอนนั่นเองนะครับคุณควรที่จะปิดไมโครโฟนตัวที่ไม่ใช้ทุกครั้งนะครับอย่างที่สามครับบาดเจ็บขึ้นมาอีกครับถ้าบนเวทีของคุณมี wedge monitor หรือลำโพงมอนิเตอร์นะครับที่อยู่หน้าไมค์ตัวนั้น หรือว่าอยู่ใกล้กับไมค์ตัวนั้น หรืออาจจะไม่ใช่มอนิเตอร์อาจจะเป็น side fill หรือว่าอาจจะเป็นแม้กระทั่ง พี เอ ก็ได้นะครับ คุณต้องลดเสียงไมโครโฟนตัวนั้น ลงจากลำโพงใบที่อยู่ใกล้กับไมโครโฟนตัวนั้นมากที่สุดนั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ไมโครโฟนตัวไหนมันหอนเนี่ยเรามองมอนิเตอร์ก่อนเลยครับลำโพงชุดไหนที่อยู่ใกล้กับลำโพงไมโครโฟนโดยรวมของเรามากที่สุด ลดชุดนั้นก่อนนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นงานพูดอาจจะไม่เท่าไหร่ไอ้คนพูดก็วิทยากรก็คงจะพูดไปพูดไปพูดไปแล้วก็อาจจะยังพอได้ยินเอ็กโคที่มันก้องกลับมาจากห้องอยู่นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานดนตรีเนี่ยไอ option นี้ฮะนักดนตรีมองตาขวางเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะแก้ปัญหาในการหอนเฉพาะหน้าเนี่ยคุณลด อี คิว แล้ว อ่าคุณลด อี คิว แล้วคุณปิดไมค์แล้วแล้วมันยังหอนอยู่คุณก็ต้องลดเอาพลังงานที่มันออกมาจากแหล่งกำเนิดคือลำโพงอ่ะให้มันต่ำลงนั่นเอง นะครับสามอย่างเนี่ยครับคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของงานระบบเสียงนะครับผมไม่อยากจะให้ใช้ option ที่สี่นะครับเพราะว่า option ที่สี่คือ failure สุดๆนะครับ option ที่สี่คือการเปลี่ยนไมโครโฟนครับ อ่าถ้าสมมุติว่างานมันเดินอยู่ คุณไม่สามารถคุมความการหอนของเวทีได้ คุณไม่สามารถคุมการหอนของระบบเสียงได้ เมื่อมาถึงจุดที่พักหรือเป็นจุดที่โชว์ตารางเวลามันอ่อนตัวลง หรือว่ามันกำลังผ่อนคลายลง คุณเดินไปเปลี่ยนไมโครโฟนครับ นะฮะแน่นอนว่ามันก็จะโชว์แล้วว่าเออไมโครโฟนมีปัญหาระบบเสียงมีปัญหา แล้วคุณต้องมา option นี้จริงๆแปลว่าคุณ failure สุดๆแล้วนะฮะคือชิบหายหมดนะครับแล้วก็ในบางงานอย่างอย่างเมื่อก่อนนะครับตอนที่ผมยังใหม่กับวงการอยู่เคยอยู่ option อย่างนั้นครั้งหนึ่งลูกค้าไม่จ่ายเงินเลยครับ นะฮะ วี ไอ พี พูดอยู่หอนหึงวึ้งหึงวึ้ง ผมก็เลยสั่งให้ backstage เดินเอา wireless ไมค์ไมค์ลอยไปให้แล้วก็บอกว่าให้พูดปากชิดไมค์นะ นั่นแหละครับกว่าจะเจรจาให้จ่ายตังค์กันได้นี่โอ้โห เหนื่อย นะครับ โอเคครับเพราะว่าตอนนี้นะผมดูที่หน้าจอนะครับมันก็จะผ่านมาจนเลยระยะเวลาที่ผมได้กำหนดไว้สำหรับงานทำวิดีโอบล็อกแต่ละตอนแล้วนะครับเราได้พูดถึงการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของการเกิด feedback ไปแล้วดังนั้นในตอนหน้าเราจะพูดถึงการป้องกันการเกิด feedback หรือไมค์หอนโดยกระบวนการนี้ต้องทำในขณะที่เรายังมีเวลาอยู่และงานยังไม่เริ่มนะครับ